สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับผม Full Mag อีกเช่นเคยนะครับ นอกจากจะรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วนะครับ ก็ยังสามารถติดตามชมเพิ่มเติม ได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook ชื่อ Full Mag นะครับ ผมเพิ่งทำเกี่ยวข้องกับ วิธีการ ดูปืนมือสองมือสามมือสี่นะฮะ ซึ่งก็เป็นปืนที่ ได้รับความนิยมในบ้านเรามาพอสมควรนะครับ ก็คือปืนแบบกึ่งอัตโนมัติแบบหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็มีเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ สอบถามเข้ามานะครับว่าแล้วทำไมแอดไม่ทำปืนลูกโม่บ้างล่ะ ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับ ได้สอบถามจากผู้ที่ใช้ปืนลูกโม่มาหลายๆท่านนะครับ พูดคุยกันนะเกี่ยวข้องกับ การเลือกซื้อปืนลูกโม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนใหม่นะครับ หรือว่าจะเป็นปืนที่ถูกใช้งานมาแล้วนะครับ สองข้อสำคัญนะครับที่ท่านจะต้องดูนะฮะแล้วก็ พูดง่ายๆว่าอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ ถ้า ไม่อยากพลาดนะครับสำหรับการซื้อปืนลูกโม่ ไม่ควรพลาดคลิปนี้นะครับ หากจะว่าไปแล้วนะครับปืนลูกโม่เป็นปืนที่ ใช้งานง่ายนะครับ บรรจุกระสุนนะครับ ปิดโม่ เหนี่ยวไกพร้อมยิงได้เลยนะครับ เอาละปืนที่จะใช้งานง่ายที่สุดนะฮะก็คงไม่มีใครเกินปืนลูกโม่นะครับ ปืนลูกโม่เป็นปืนที่ใช้งานง่ายตามที่ว่านะครับแล้วก็หลายๆท่านก็มักจะเลือกเป็นปืนกระบอกแรกนะครับ เอาละเมื่อไรที่จะซื้อปืนสักกระบอกหนึ่งก็ เอาปืนลูกโม่ดีกว่านะครับมันใช้งานง่ายนะครับ มันไม่เคยมีปัญหาเรื่องการ ปืนลั่นนะครับ ถ้าใครทำปืนลูกโม่ลั่นเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่ามันสุดยอดจริงๆนะ <laughs> มันเหลือเกินจริงๆนะครับ แล้วทีนี้ไอ้ปืนที่ถูกเรียกว่าปืนที่ถูกใช้งานง่ายที่สุดนะฮะก็คือปืนลูกโม่นะฮะดูสักกระบอกหนึ่งจะซื้อสักกระบอกหนึ่งเนี่ย เราจะดูจุดไหนนะฮะ เออที่เราจะไม่พลาดนะครับ ก็ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ ประการแรกปืนลูกโม่นะครับไม่ว่าจะเป็นสมัยอดีตหรือปัจจุบันนี้นะครับ อย่างปืนยุคเก่าๆในอดีตผมก็เคยเจอยี่ห้อหนึ่งนะครับเป็นยี่ห้อที่มาจากฝั่งของ แถบอเมริกาใต้นะครับ ไม่เอ่ยชื่อยี่ห้อก็แล้วกันนะครับเป็นจุดสองสองนะครับบรรจุเก้านัดนะครับ ผมก็เห็นนะฮะ แนวลำกล้องนี่บิดเลยนะฮะ center เขาไม่ตรงกันเลยนะครับ ประการแรกนะครับเราต้องดูนะครับว่าแนวลำกล้องนะครับศูนย์หน้าศูนย์หลังนี่ตรงกันไหมนะครับ ถ้าแนวลำกล้องถูกขันเกลียวมาแบบไม่ตรงกันนะครับ โอ้โหวุ่นวายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งศูนย์ให้มันเผื่อกันนะฮะ หรือจะไปขันลำกล้องเข้าอีกก็โอ้โห วุ่นวายนะครับ เรื่องแรกต้องดูดีๆนะครับว่า แนวลำกล้องกับโครงปืนนั้น ได้ center ต่อกันหรือไม่นะครับ ท่านต้องดูนะครับว่า ศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับกับแนวลำกล้องไปทางเดียวกันหรือไม่นะครับ อย่างนี้นะฮะท่านดูนะครับ ผมจะพยายามเติมไฟให้กับทุกๆท่านนะครับ แนวลำกล้องจะต้องไปในทางที่ศูนย์ปืนพาไปนะครับ นะฮะอย่างกระบอกนี้ผ่านนะครับแม่นยำด้วยนะครับ ลำกล้องเป็นเรื่องที่พลาดไม่ได้นะฮะ ถ้าแนวลำกล้องไม่ตรงกันนั้นก็ โอ้โหแก้ไขลำบากนะครับ นี่นะครับ จุดแรกที่ต้องดูนะครับ หลังจากที่ท่านดูเครื่องหมายทะเบียนดูหมายเลขประจำปืนนะฮะดูศูนย์หน้าศูนย์หลังดูไกลดูด้ามดูต่างๆนานาแล้วนะครับ ก็ต้องดูลำกล้องด้วยนะครับ ถ้าลำกล้องผ่านก็ไปดูจุดที่สองนะครับ จุดที่สองนะครับ เป็นจุดที่ มองข้ามไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นจุดที่เชื่อว่าหลายๆคนนั้น มองข้ามกันไปหลายคนนะฮะ นะครับ ท่านต้องพิจารณาจุดนี้ด้วยนะครับ ปืนลูกโม่มันเป็นปืนที่ต้องมีระบบนกสับนะครับไม่ว่าจะเป็นนกในนกนอกนะครับ ยังไม่มีระบบเข็มพุ่งนะฮะปืนลูกโม่นะฮะก็มีเฉพาะ double only นะฮะกับ double single นะครับ ระบบนกสับนี่แหละมันชัดเจนดีนะฮะทีนี้ไอ้เจ้านกสับนี่แหละครับ มันก็สร้างปัญหาให้กับเจ้าของปืนได้นะครับ ประการที่สองท่านจะต้องดูนกสับนะครับ นกสับเบียดโครงปืนหรือไม่นะครับ เรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับปืนกึ่งอัตโนมัตินะครับ ปืนลูกโม่ที่เราเห็นอย่างชินชินตานี่แหละครับ มันก็เกิดขึ้นได้นะครับ นกสับเบียดโครงปืนนะฮะ อืมก็ลองดูนะครับปืนกระบอกนี้นะครับ นกสับเบียดโครงปืนนิดๆนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับทำให้ระบบการส่งถ่ายแรงกระแทกลดลงนะครับ ท่านจะสังเกตได้ง่ายๆนะครับอย่างเช่นกระบอกนี้นะครับ หกแปดหกขีดสี่ นะครับเป็นนกดำไก่ดำนะครับ นกสับที่ ถูกง้างออกมานะครับก็จะมีเข็มแทงชนวนลักษณะอย่างนี้นะครับ ฝั่งนี้จะสีดำนะฮะถ้าลองสังเกตดูนะครับ ผมเติมไฟให้เลยนะฮะ จะเป็นสีดำเทาๆนะครับไม่มีรอยเสียดสีนะครับ เพราะว่านกสับเขาไม่เบียดฝั่งนี้นะครับ แต่ฝั่งนี้นะครับท่านลองสังเกตดูดีๆนะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะท่านเห็นไหมฮะ นี่นกสับเบียดโครงปืนนะครับ ถ้าปิดไฟ จะเห็นนะฮะลักษณะนี้นะครับ แต่ไม่ทำให้การถ่ายแรงกระแทกของนกสับค่อยลงนะครับเพราะว่ามันจังหวะมันเบียดนิดเดียวเองนะฮะสังเกตดูรอยต่อของ โครงปืนของลูกโม่สมิธนะครับ ทำให้ดูก็ได้นะครับ จังหวะที่ท่านเหนี่ยวไกนะครับ เห็นไหม นกสับก็จะขยับได้นะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหม ขยับซ้ายขวาได้นะครับ เขาจะถูระหว่างรอยต่อของโครงปืนนี่นะฮะ เห็นไหมครับ ขยับได้นะครับ ท่านจะต้องศึกษาดูดีๆนะครับว่าปืนที่ท่าน กำลังจะ ซื้อมานะครับซื้อต่อเข้ามานะฮะ ซื้อต่อจากญาติพี่น้องนะครับจากเพื่อนสนิทนะฮะ ท่านต้องดูนะครับว่า นกสับมันเบียดโครงปืนหรือไม่นะครับแต่กระบอกนี้นะครับมัน เป็นการตวัดตัวของนกสับนะครับมันเบียดละแต่มันไม่ทำให้แรงกระแทกของนกสับเสียลงไปนะฮะ นี่นะครับเห็นไหมฮะขาวๆนี่นะฮะ มันใช้ได้นะฮะ มันไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่สิ่งที่มาทำคลิปนี้นะครับก็เพื่อต้องการให้เพื่อนๆที่กำลังจะซื้อปืนลูกโม่สักกระบอกหนึ่งนะฮะ ก็ให้ดูไว้นะครับว่าไอการที่ปืน ที่เราจะซื้อมานะฮะถ้าเกิดมันมีปัญหาบ้างนะฮะ บางทีเราต้อง ต้องต้องเข้าใจปัญหาของมันนะฮะ บางทีปัญหาบางประเภทก็แก้ไขไม่ได้เลยนะฮะ ปัญหาบางประเภทก็แก้ไขได้ยังพอทนนะฮะ อย่างเช่นเบียดนกสับอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ยังพอทนนะครับเพราะว่ามันเบียดไม่มากนะครับมันเป็นการสะบัดตัวของนกสับนะครับ แต่บางกระบอกใช่ไหมฮะเบียดจนประเภทที่ว่า รอยขูดนี่ลึกเลยนะฮะผมเคยเห็นนะครับ อย่างเช่นข้างต้นที่ผมเกริ่นไว้นะฮะว่าก็คือปืนลูกโม่นะฮะของทางฝั่ง ทางแถบอเมริกาใต้นะครับ เป็นลูกโม่จุดสองสองนะบรรจุเก้านัดนะครับ แนวลำกล้องนี่บิดเอียงไปเลยนะฮะการเข้าแนวลำกล้องโครงปืนนั้น ถือว่าผิดพลาดมากๆนะครับ แล้วมันแนวลำกล้องมันไม่ตรงมันจะยิงยังไงนะทีนี้มันก็น่าคิดนะครับ สองข้อนี้นะครับลองนำมาพิจารณานะครับ ถ้าทุกๆอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมดูสองข้อนี้นะครับก็คือแนวลำกล้องไม่บิดไปจากเดิมนะฮะ อยู่ center นะฮะอย่างดีนะฮะตามแนวศูนย์นะครับ กับนกสับไม่เบียดโครงปืนนะครับจนประเภทที่ว่านกสับนั้นถูกขัดขวางด้วยโครงปืนทำงานไม่ได้นะครับอย่างนี้มันโอเคนะฮะ ปืนลูกโม่ฝั่งอเมริกาไม่ค่อยมีปัญหาแล้วครับ ก็ดูดูไว้นะครับเป็นแนวทางนะครับในการเลือกปืนนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อผู้ที่กำลังจะซื้อปืนลูกโม่นะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ หนึ่งแชร์นะครับ เพื่อที่ทำให้คลิปนี้ออกสู่สาธารณะนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกันนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับส่วนวันนี้ ต้องเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ